หนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะครับผมโดยท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอุดรธานีนะครับ พิมพ์ปี41นะครับผมความหนา346หน้าราคา380นะครับ สภาพโอเคอยู่นะครับผมสภาพยังโอเคอยู่ มีรอยเปื้อนตามสันนิดนึงนะครับ นี่เป็นส่วนข้างในนะครับผมเรียบเรียงโดยหลวงปู่มหาบัววัดป่าบ้านตาดนะครับ อันนี้เป็นคำนำโดยหลวงปู่มหาบัวเช่นกันนะครับผม อันนี้เป็นรูปภาพพระอาจารย์มั่นนะครับ อันนี้เป็นรูปงานศพท่านพระอาจารย์มั่นนะครับผม อันนี้เป็นบุษบกสามหลังอยู่ที่วัดป่าสารวันโคราชนะครับผม จะเป็นพระบรมธาตุแล้วก็พระธาตุพระอาจารย์เสาพระอาจารย์มั่นแล้วก็อธิธาตุของพระอาจารย์สิงห์นะครับ อันนี้พิพิธภัณฑ์ที่วัดป่าสุทาวาสที่สกลนครนะครับผม อันนี้เป็นบริขารของท่านพระอาจารย์มั่นนะครับผม ที่วัดป่าสุทาวาสนะครับ นี้เป็นหนังสือของท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบริขารของท่านนะครับที่พิพิธภัณฑ์ที่วัดป่าสุทาวาสสกลนครนะครับ นี่นะครับผมกุฏิพระอาจารย์มั่นนะครับแล้วก็ ศาลาที่ฉันจังหันนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือหรือเปล่านะครับผมเป็นวัดป่าบ้านหนองผือเป็นยุคสุดท้ายนะครับ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นไปพักปฏิบัติแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปเรียน ธรรมะกับท่านนะครับเรียนการประพฤติปฏิบัตินะครับผม อันนี้เป็นสารบัญนะครับสารบัญเกิดสุบินิมิตเกิดสมาธินิมิตนะครับผม พระอรหันต์พระสาวกอรหันต์มาแสดงธรรมให้ฟังนะครับผม ข้อวัดประจำองค์ท่านโดยเฉพาะในมัชฌิมวัยนะครับ พระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์เสด็จมาอนุโมทนานะครับผมหลังท่านบรรลุธรรมแล้วนะครับ เทวดาประเทศเยอรมันมาขอฟังธรรมท้าวสักกะเทวราชมาเยี่ยมท่านนะครับผมลูกศิษย์ กับอาจารย์โต้ เรื่องนรกสวรรค์กันท่านพิจารณาเห็นถ้ำด้วยตาทิพย์นะครับผม เป็นถ้ำที่ ดอยหลวงเชียงดาวแถวนั้นนะครับผม พระอรหันต์มานิพพานที่ถ้ำเชียงดาว3องค์พระมหาเถระมาถามปัญหาท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์มั่นเริ่มป่วยนะครับผมแล้วก็ท่านเทศเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็อาทิท่านกลายเป็นพระธาตุนะครับ ข้างในจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับผมไม่มีรูปภาพรูปภาพจะมีเฉพาะส่วนข้างหน้านะครับผม เนื้อหาข้างในโอเคดี สมบูรณ์อยู่นะครับคือไม่ฉีกไม่ขาดไม่ ชำรุดเสียหายนะครับผม